พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมนายแพทย์ อารักษ์วงศ์วรชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาล ศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ วันนี้มีโครงการดีๆมานำเสนอ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ย มี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาศัลยกรรมตกแต่ง มาเพิ่มในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เริ่มทำงาน ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา อาจารย์นายแพทย์สุทัศน์ โพธิ์วิจิตรครับเป็นศัลยแพทย์ศัลยกรรมตกแต่ง ที่มีประสบการณ์ แล้วก็มีฝีมือในการที่จะดูแลผู้ป่วย เราได้จัดให้มีการตรวจในเวลาราชการนะครับทุกวันจันทร์นะครับคุณหมอก็จะมีการผ่าตัด ทั้งผ่าตัดเล็กและผ่าตัดใหญ่ ถ้าหากประชาชนท่านใดมีปัญหาสุขภาพที่จะต้องพบศัลยแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งนะครับก็มาตามวันเวลาดังกล่าวได้คราวนี้ถามว่ามีความผิดปกติด้านใดบ้างก็ขออนุญาตที่จะเรียนเพิ่มเติมให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบว่าหากท่านมีปัญหาเรื่องของความผิดปกติบริเวณใบหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากแหว่งเพดานโหว่หรือกรณีที่มีไฝมีปานมีก้อนบริเวณใบหน้าหรือกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแล้วทำให้มีการบาดเจ็บ บริเวณใบหน้ามีกระดูกขากรรไกรทั้งบนทั้งล่างหักหรือกรณีที่มีกระดูกใบหน้าแตกหักการบาดเจ็บที่มือซึ่งจะต้องอาศัยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีทักษะฝีมือในการตกแต่งบาดแผล ผ่าตัดเย็บซ่อมแผลที่มือเอ็นขาดกระดูกหักจากอุบัติเหตุนอกจากนั้นแล้วกรณีที่ผิดปกติแต่กำเนิดอย่างเช่นนิ้วติดกันหรือนิ้วเกินกันการผ่าตัดแก้ไขบาดแผลกดทับเรื้อรังนะครับในผู้ป่วยที่นอนกับที่อยู่นานๆนะครับทำให้บริเวณนั้นเนี่ยขาดเลือดไปเลี้ยง กลายเป็นแผลกดทับ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อเรื้อรัง เพราะฉะนั้นการผ่าตัดตกแต่งบาดแผลเนี่ยก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยกลับมาดีขึ้นการแก้ไขแผลเป็นที่ทำให้มีการดึงรั้งของเนื้อเยื่อของนิ้วมือนิ้วเท้าหรือบริเวณข้อพับต่างๆอันนี้ก็สามารถที่จะผ่าตัดแก้ไขได้ ให้กลับมาใช้ได้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาความพิการ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมตกแต่ง ยังมีทักษะความสามารถในการที่จะผ่าตัดเสริมสวยบริเวณใบหน้าเนี่ยนะครับมีความสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมถึงการแก้ไขปัญหาความพิการเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับว่าวันนี้เราเปิดให้ลงทะเบียนแล้วล่วงหน้านะครับติดตาม เรื่องราวดีๆเหล่านี้นะครับได้ทางเพจศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ วันนี้ต้องขอกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ